ทำกาที่ไข่ หักด้านลงกด สลับฟันป้า ปักษาแหวกลัง โคกนาสา อาชาพยอง อายลาหมอบ ย่างสามขุมครูก็ลืมท่านะครับกุมพันพุ่งหอก เข้ายอกนาง เข้าข้างพังศัตรู ย่างสามขุม ตาแก่ตีชุด ยุดโยธา งูไล่ตุ๊กแก พุ่งหอกศอกนำ ศอกฝานหน้า ผาใหญ่แก่ แงลูกข้าง คัดชาตบมัน หมาหมอแทกเงือก หยุดหยุดแทงได้เลยครับ ช้างประสานงา ย่างสามขุม เตะเปิดทวาร ลงดามประตู กระทู้หัวตา โยธาสินทบรองสายนะครับ ย่างสามขุม มานพเล่นขา ระวังสายนะ มัจฉาเล่นหาง จระเข้ฟาดหาง ระวังสายนะหนีบสายไว้หนีบสายไว้ ย่างสามขุม พนมมือ อ่ะ